กว่าจะหาเงินมาได้เป็นกำไรกำไรให้ธุรกิจเติบโตมันเหนื่อยนะคะ อย่าให้เรื่องง่ายๆง่อยๆบางอย่างมันทำให้เราต้องมาโดนสรรพากรปรับเลยค่ะ วันนี้นะคะครูหมวยนะคะมีเคสมาเล่าให้ฟังแล้วกัน เป็นเคสเคสหนึ่งนะคะที่ครูได้เข้าไปช่วย ในการเจรจาต่อรองสรรพากรนะคะว่าเออเอกสารอย่างนั้นอย่างนี้ แต่เคสเนี้ยไม่ใช่ว่าเป็นบริษัทครูทำบัญชีให้เขานะคะ แต่เป็นเคสที่ว่าเขามาจ้างให้ครูเข้าไปช่วยไกล่เกลี่ย เคสมันเกิดขึ้นที่ว่า เมื่อเขานำส่งงบการเงินที่กรมพัฒน์หรือที่ไหนก็ตาม เขาจะมีหนึ่งเล่มใช่ไหมคะ ถ้าเขาเป็นบริษัท จากนั้นเขาก็จะต้องทำภาษีนิติบุคคล ยื่นจ่ายชำระทุกๆปีกับกรมสรรพากร เหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่ากรมสรรพากรเนี่ยขอเข้าตรวจ แล้วไปตรวจพบว่า เอ๊ะ ขอดูพพสามศูนย์หน่อย พพสามศูนย์ก็คือรายงานภาษีซื้อภาษีขาย ที่เราได้ยื่นอยู่ทุกๆเดือนเนี่ยแหละ กับตัวงบการเงินพงดห้าสิบที่เรายื่นเสียภาษีนิติบุคคล ตอนนี้มันมีอยู่สองภาษีเนอะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ ก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเรียกว่าไอ้ แวต นั่นแหละ เจ้า แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เราต้องยื่นเสียภาษีแบบทุกเดือน กับเจ้า แวต นิติบุคคล พงดห้าสิบที่เราจะต้อง ไปคำนวณกำไรสุทธิเราไปยื่น ทีเนี้ยประเด็นมันอยู่ที่ว่าไอ้เจ้าพพสามศูนย์ แวตภาษีขายอะค่ะ เขาอะยื่นภาษีแล้วมันมีเป็นกิจการซื้อมาขายไปนะคะ ภาษีซื้ออะมันขอคืนได้ ส่วนภาษีขายก็คือต้องชำระ โดยปกติวิธีการก็คือเอาภาษีขายตั้งหักภาษีซื้อ เหลือหรือคืนเท่าไหร่ก็ไปขอกับสรรพากรว่าอะขอจ่ายหรือขอคืน ทีนี้เจ้ารายงานภาษีขายเนี่ยมันจะต้องนำเสนอข้อมูลที่เกี่ยวกับว่ายอดขาย สมมุติยอดขายหนึ่งร้อยบาท รายงานภาษีขายก็จะเป็นหนึ่งช่องยอดขายหนึ่งร้อย และช่องที่สองก็จะบอกว่าเจ็ดบาท ประมาณนี้เนอะ ยอดขายดันไม่ตรงกับยอดขายที่นำเสนออยู่ในพงดห้าสิบ อันนี้ลำดับที่หนึ่งนะ ซึ่งมันก็อาจจะเกิดจากเคสที่ว่ามันมีการบันทึกบัญชี ดับเบิล มีการไปยื่นเสียภาษีผิดพลาด หรืออะไรก็ตามแต่ แต่เคสนี้มันเกิดขึ้นตอนปี สองห้าห้าเก้า ซึ่งตอนนี้เรายืนอยู่ปี สองห้าหกสี่ ก็ประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมานะคะ ห้า ปีละ ยอดก็ไม่ได้น้อย เพราะว่าเวลาเรายื่นแวตขายทีนึงมันก็เป็นรายเดือนเนอะ สิบสอง เดือน พอเขาเทียบแล้วอ่ะยอดก็หลักหลายล้านอยู่ เสร็จแล้ว ภาษีซื้อที่เขาขอคืน ไปโป๊ะเชะระเบิดลงตรงที่ว่า หน้างบของต้นทุนการซื้อสินค้าต้นทุนที่เขาไปยื่นงบที่จ่ายนิติบุคคลเนี่ย มันดันไม่ตรงกับภาษีซื้อที่เขาไปขอคืนอ้าวเฮ้ย คือ to be fair กับทุกคนนะคะว่า บางคนก็อาจจะมีการบันทึกข้อมูลผิดพลาดหรือมีการบันทึกข้อมูลที่ไม่ได้ละเอียดรอบคอบหรืออาจจะมีเอกสารหายอะไรก็ตามแต่ แต่ณจุดจุดนี้ เอ่อพอเราสอบถามไปทางผู้ประกอบการเขาก็บอกว่ามีการส่งกันไปส่งกันมาแล้วเอกสารหายอ้าวทีนี้ครูซึ่งเป็นฐานะคนกลางรับจ้างเข้าไปไกล่เกลี่ยอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่า ไม่มีเอกสารส่วนหนึ่งถ้าเราไม่มีสิ่งที่จะไปยันกับกรมสรรพากรนะคะเคสเนี้ยมันก็เลยต้องมีการรับสภาพ ยอมรับในส่วนบางส่วนเข้าไปอย่างภาษีซื้อโอเคแหละกรมสรรพากรเขาได้ได้ประโยชน์ เขาก็อาจจะบอกแต่มันไม่เยอะนะคะตัวภาษีซื้อไม่เยอะแต่ภาษีขายเยอะ ทีเนี้ยเจ้าภาษีซื้ออ่ะกรมสรรพากรเขาเลยบอกว่างั้นถ้ายืนยันไม่ได้ก็จะเป็นเคสที่ว่าไม่สามารถขอคืนอ้าวเฮ้ยเราก็เสียสิทธิ์ตรงนั้นไป คุณผู้ฟังทุกคนคะคุณควรเข้าใจนะว่าเวลาเราเสียสิทธิ์ก็เหมือนเราเสียเงินเนาะแต่ว่าเฉือนเนื้อบางส่วนดีกว่าโดนแซะเข้ามาถึงปอดตับไตไส้พุงเพราะฉะนั้นคุณต้องตัดสินใจนะจุดนี้ถูกปะ กรณีที่สองนะคะเจ้าตัวยอดขายหรือภาษีขายเนี่ย เนื่องจากว่า เอกสารหรือบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถยันกับหน้างบที่เขานำส่งกรมสรรพากรได้สุดท้ายเรื่องก็เลยจบลงที่ว่าโดนปรับ นะคะแล้วก็เวลาภาษีมูลค่าเพิ่มโดนปรับเนี่ยก็จะปรับในลักษณะที่ว่า โดนเบี้ยปรับก่อนนะคะสองเท่าแล้วก็โดนคูณระยะเวลาดอกเบี้ยเงินเพิ่มเรียกว่าเงินเพิ่มบางทีก็ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนสมมุติคุณโดนแสนหนึ่งสองเท่าก็สองแสนแล้วคูณดอกเบี้ยเข้าไปใช้ภาษาคำว่าดอกเบี้ยแล้วกันแต่เขาบอกถ้าภาษาของสรรพากรจะเป็นเงินเพิ่มเออเนาะ หนึ่งจุดห้า เข้าไปโอ้โห คูณไปสินี่ห้าปีและสิบสอง ห้า หกสิบ หกสิบเดือนแต่ถ้าไม่ใช่ยอดหนึ่งแสนล่ะเป็นยอดหนึ่งล้าน อันเนี้ยเรื่องมันเกิดแบบว่าไม่น่าเกิดขึ้นเหตุผลเพราะว่าถ้าคุณ ทำบัญชี แล้วคุณรู้จักที่จะดูงบการเงินรู้จักที่จะคุณยื่นภาษีเท่าไหร่คุณต้องมาเทียบกับสิ่งที่มันอยู่ในงบการเงินยอดขายมันควรจะตรงกันควรมีการ reconcile ไม่แปลกใจนะคะบางคนที่เปิดบริษัทแล้วก็ จ้างใครก็ได้ทำ ทุกคนสามารถค่อยๆเรียนรู้และเก่งขึ้นมาได้แต่ในฐานะที่คุณจ้างเขาทำหรือในฐานะที่คุณเป็นนักบัญชีที่ทำให้กับ ผู้ประกอบการอยู่แล้ว ส่วนหนึ่งนะคะในใจลึกๆของครูนะคะ รู้สึกว่าถ้าเรารับเงินใครเนี่ยเราก็ต้องทำให้เขาอย่างเต็มที่ เราจะได้ไม่เหมือนกับว่าเราผิดศีลที่ว่าเราไป ฉ้อโกงเงินเขาไม่เรียกว่าฉ้อโกงสิมันต้องเรียกว่าเราไปเบียดเบียนเงินของเขาทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรให้แลกกับสิ่งที่เขาตกลงยอมรับกันต่างเต็มที่ สมมุติถ้าจ้างครูล้างจานสิบใบให้เงินหนึ่งร้อยบาทแต่ครูล้างเก้าใบแล้วก็อีกใบหนึ่งก็แค่ล้างล้างน้ำแต่ว่าไม่ได้ล้างแฟบไม่ได้ล้างอะไรแล้ววางลงไปแต่ครูครูไปยอมรับเงินสิบบาทเต็มๆกลายเป็นว่าครูเนี่ย ก็หลอกเขาถูกไหมเพราะฉะนั้นนะคะส่วนหนึ่งอะเวลาเราทำบัญชีให้ใครหรือเวลาผู้ประกอบการจ้างใครทำบัญชีเนี่ย ก็ดูสักนิดนึงว่าไอ้สิ่งที่เขายื่นยื่นเนี่ย มัน สมเหตุสมผลมันโอเคไหมไม่ใช่แค่เพียงดูแค่ว่ายอดภาษีที่คุณเสียเท่าไหร่แต่คุณควรจะดูเป็นด้วยว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นกับการทำแบบนี้กับการที่เราละเลยในการตรวจหรือ reconcile บ้าง มันจะเป็นยังไง อย่าให้เรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะมาทำให้คุณโดนปรับทีเป็นหลายๆล้านเปิดมันดูคร่าวๆก็ได้ค่ะดูแค่บางบัญชีหรือดูแค่บางรายการมันไม่ทำให้คุณเสียเวลามากแต่มันจะช่วยทำให้คุณ save save เงินหรือถ้า มันยุ่งเนาะครูครูรู้นะคะครูรู้มากๆเพราะว่าครูเองก็มีธุรกิจอื่นอยู่ที่ทำโอ้โหแค่ให้เด็กแพ็คของแค่สรุปออเดอร์ให้แอดมินเช็คหาสินค้าใหม่ดูช่องทางการตลาดอะไรเงี้ยไม่มีเวลาละ สิ่งหนึ่งที่เขาทำกันนะคะบริษัทใหญ่ๆเขาก็จะจ้างผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรเนี่ยเขาเรียกว่า audit เนอะเขาพูดเรียกว่าผู้ตรวจสอบก็เข้าไปช่วยทานข้อมูลเข้าไปช่วยตรวจสอบนิดนึงเราไม่ได้บอกว่าใครทำดีหรือทำผิดทำถูกนะคะอย่างบางบริษัทเนี่ยมีพนักงานบริษัทแล้วก็มีพนักงานบัญชีอยู่ในบริษัทอยู่แล้วทุกๆปีเขาก็ต้องมีการจ้าง audit เข้าไปตรวจแล้วก็ให้ผู้สอบบัญชีเซ็นงบการเงิน อันนี้ก็เลือกเจ้าที่เขาให้คำแนะนำคุณได้บางทีถ้าคุณดูที่ราคา เอาเอกสารมาลงบัญชียื่นงบแต่ว่าถ้าคุณอยากโตธุรกิจคุณคุณมีคนที่ ให้คำแนะนำหรือ guideline คุณได้บ้างอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องที่จะเห็นข้องตรงใจกับคุณ เพราะบางทีสิ่งที่เขาแนะนำเขาก็เป็นไปตาม standard หรือมาตรฐานที่ควรจะเป็นคุณก็เอามาประยุกต์ใช้ได้แต่ดีกว่าไม่มีใครบอกคุณเลยถูกไหม อย่างครูนะคะให้คำแนะนำคนที่เขาเริ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี อย่างเงี้ยโอ้ขายของดีมากเลยแต่สต็อกพังล้วนๆครูก็บอกเลยว่าซื้อระบบสต็อกค่ะ เพราะว่าถ้าคุณระบบสต็อกพังคุณจะเกิด sunk cost ได้ง่าย sunk cost สินค้าคงคลังตัดของก็ไม่ตรงสั่งของมาเยอะแยะอ้าวสรุปไอตัว A เหลือไอตัว V ขาดไอตัว C ไม่เหลือมันเสียเวลาเนาะ อันนี้ก็เป็น เรื่องเคสที่เกิดขึ้นจริงมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะหวังว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี้ยจะเป็นประโยชน์ไม่ว่ากับใครคนใดคนหนึ่งก็ตามถ้าชอบ ข้อมูลแบบนี้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ก็แบ่งปันออกไปนะคะเผื่อผู้ประกอบการท่านไหนเนี่ยเขากำลังบูมบูมอยู่แต่ครูก็ไม่อยากให้เขาเนี่ยมาโดนปรับหรือโดน เสียภาษีที่แบบพลาดโดยเรื่องที่มันไม่จำเป็น ทั้งๆที่จริงๆบางทีภาษีซื้อเราก็มีเอกสาร แต่ว่ากลายเป็นหายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยหายระหว่างทางนะคะ ด้วยรักจากใจครูหมวยนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดประการใดเสียงไม่เพราะอะไรยังไง ก็กราบขออภัยที่ทำให้ระคายหูณที่นี้ด้วย ด้วยรักจากใจทุกคนอยากให้ทุกคนรวยๆ อัพๆ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ